เอาครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแคนนะครับ ใครที่อยากเข้าแคนฟรีนะครับ แต่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ไม่ได้เทรนนะครับ ใครที่อยากเข้าก็ เข้าได้นะครับ แคนต้องเลเวล1มาช่วยกันปั๊มแคนด้วยนะครับมาช่วยกัน เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับผม เปลี่ยนชื่อด้วย นะครับเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ ใครที่อยากเข้าแคนผมก็ใครที่อยากเข้าแคนผมเข้าไปนะครับ ผมอนุญาตทุกวันทุกปีทุกเดือนทุกวันเลยนะครับ มาช่วยกันปั๊มเลเวลแคนแล้วก็ปั๊มบัตรตั้งห้องนะครับผมยังรักคุณผู้ชมเสมอนะครับ ถ้า ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ช่วยกันมาเข้ากันเยอะๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีแคนนะครับ บัตรตั้งห้องก็มีอยู่2ใบนะครับ ก็ ไม่ต่างหรอก ก็ใครที่อยากตั้งก็กด1ใครที่อยากตั้งก็อยากตั้งนะครับ มาตั้งกันเยอะๆนะครับผมยังรักคุณผู้ชมเสมอนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ